ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยแบทเทิลเทคยูทูบทรัสเต็ดซอสสำหรับการวิเคราะห์ลึกในด้านการทหารการบินเทคโนโลยีป้องกันและที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเล่นพลังงานโลกวันนี้เราดำดิ่งเข้าไปในยุคและเปิดการจุดหมายการแข่งขันเจ้าสลบสามสิบเก้ากริปเปนและญี่ปุ่นเอฟหนึ่งไฟท์เตอร์บินสายไปสายในยุทธการรบปีสองพันยี่สิบหกการทหารรีวิวที่มีการวิเคราะห์อย่างละเอียดทั่วโลก สตาร์킹เด b a t ออนสตร атег Region a l l ล l อนเดีย and the future of aerial warfare. so buckle up because for the next 20 minutes we'll break down the history, design, capability, and the geopolitical meaning of these r a r e f u e First, let's set the stage. The JAS 39 Gripen developed by Sweden's Saab is known for being a lightweight. cost-efficient m u n t i r o fighter it's highly agile built for quick response and is t a r g e d w i t h a d v a n c e d a v i o n i c s that allow it to rival bigger jet like the F 1 6 or even the Eurofighter Typhoon Th Thailand has operated g r i p e n for over a decade making it a cornerstone of the Royal Thai Air Force now the Mitsubishi F 1 Japan's first domestically developed jet fighter after World War II is an o l d e r b u t historically significant aircraft. It was designed primarily for ground attack but had secondary air-to-air role. By 2006, it was retired and replaced by the F-2. So why is the F-1 showing up in 2026 b r i l l That's the mystery w a l l unpack. Ed. This is not just another training clip. Seeing the g r i p e n and F1 flying together, right? Question: Is this a recreated d r i l l for symbolic value, or is Japan testing a restore or upgrade F1 platform? The timing is key. In 2026, Asia-Pacific s k i e a r h t e n s with China's expanding air force, U.S. influence shifting, and ASEAN states seeking more autonomy. Such o o o t a g e could be a s i g n a l a reminder of past capability or perhaps a r e v e a l of modernized legacy fighter being tested in secret let's compare these two jet s in detail the Gripen is fast reaching Mach 2 with a range of over 3,200 k m when equipped with drop t a n k it carry modern missiles such as the AIM 120 AMRAAM ไอริสที่แอนด์อีเวนเดอะเมทัลกิ้ววิ่งอิฐลองเรนสไตร์พาวเวอร์อิฐอิเล็กทรอนิกส์อินคลูดแอนด์อะดวานซ์เอไอเอสเฮราร์ด้าดาต้าลิงก์เน็ตเวิร์กอิงแอนด์อิเล็กทรอนิกส์วอลฟาร์สเรดแมคกิ้งอิฐเอทรูลี่เน็ตเวิร์กเซนทริกไฟเตอร์อิฐเกรเทสสตริงไลน์อินอัพอร์ดอเบลิตี้แอนด์อะดัปต์เบลิตี้เดอะมิสซูบิชิเอฟหนึ่งออนเดอะอัลเทอร์แฮนอิฐสลาเวอร์ท็อปปิ้งแอดแมตหนึ่งจุดหก วิดเอเรนออฟราว์หน to ึ่งพันเจ็ดร้อยกิโลเมตรอิดเวบอนเวอร์เทเลอร์ทูเจแปนส์โพสเวร์ดิเฟนซีฟด็อกตรีนแอร์ทูชิปมิซิเลสไซวินเดอร์แอนด์บอมม์อิดเอเรอิออนิกเวอร์เบสิกคอมเพลต์ทูทูเดสตันดาร์ดวิดลิมิตต์บิยอนวิชวลเรนคอมแบตอารบิลิตี้บัดอิดอิมพอร์ตันอีสซิมโบลิกอิดวอร์สเจแปนส์เฟิร์สสเต็ปทาวออดเรเกนนิ่งเซลรีเลียนแอร์พาวเวอร์อัฟเตอร์ดีเคทออฟรีสตริกชัน ออนเปเปอร์เดอะกริปเปนอีซิลี่เอาต์มาเชสเดอะเอฟหนึ่งเยตซีอิงเดนมฟลายทูเกตเตอร์อีสไลท์วอชิงตันทูเจเนเรชันออฟแอสปราติจีอินเทอร์เซคติงอินวันสกายว่าถ้าดีสฟูเต็ดไอเอสเซนเกี่ยวกับคอมแบตเพอร์ฟอร์แมนส์ทั้งหมดมันอาจจะเกี่ยวกับอันเดียนส์และแมชชิ่งไทยแลนด์โอ perating กริปเปนอีสสิกนายิงอีดเวสเทิร์นเลนนิงบัดอินดีเพนเดนต์ดีฟเอนด์โพสเซอร์เจแปน By showcasing The F1, even if symbolic, remind the world of its long p a t from defense-only policy to becoming a frontline regional power. Together, t h i s aircraft flying side by side could be a s u b t l e message to China and Russia: We have history, we have family, and we are ready. The year 2026 is not random. ดีซีเซียเว้นจีนกำลังทดสอบซิกเจเนเรชันไฟเตอร์เอสอีสต์เริ่มโฟกัสในแปซิฟิกและสวิสเอเชียนนิชันกำลังขยายงบการป้องกันไทยแลนด์หวังทูพิสท์ว่ามันไม่ใช่แค่ผู้เล่นแบบต้านแต่เป็นจุดสำคัญต้นกำเนิดเจแปนกำลังบาลานซ์ความปลอดภัยของมันกับสหรัฐฯขณะที่กำลังสร้างความใกล้ชิดกับอาเซียนดิสฟูเดตคูดเทียร์ 4B มอร์แดนเอเดรีย อิทคูดบีเอคาร์ฟูลลี่รีลีสหรือเล็กดีไซน์ทูอินฟลูเอนซ์ชาวรีเจเนออลพาวเวอร์เพอร์ซีฟเจแปนไทยแลนด์โคออปเปอเรชันเอ็กเปิร์ตอาจสับสิทธิ์ซัมบีลีฟเดอะฟูเทชชั่นเอมิวเซียมแอร์กราฟออร์คาลเมโมเรทีฟฟลายวิดลิเทิร์นเรียลคอมแบตวาลูอัลเทอร์สเปกูลเลตเจแปนเมย์แฮฟเทสต์เด็ดอัปเกรดออนเดอะเอฟหนึ่งแอร์เฟรมซัชแอสเนวอิเล็กทรอนิกส์ออร์เวบป้อนอินเตกรชันอีเทอร์วัย อิดร no like ีเลสในสองพันยี่สิบหกอีสโนอักซิเดนต์มิลิเทอเรียเล็กหลายดีสอาร์ไซคลโลจิคัลทูยูสตูเชฟเพอร์เซพชันบูสสโมเรลออค่อนฟิลโพเทนเชียลออดเวอร์ซารีลูกกิ้งอาเฮดเดอะทริปเปนวิวคอนติเนียลทูบีเอเมนสเตย์ในไทยแลนด์แอร์ฟอร์ส possibly จอยบายนิวโดรนอออเอเวนเดอะเอฟสามสิบห้าในฟิวเจอร์เดคเตจเปรันมีนไวน อีส์โฟกัสบนอีฟเอ็กเน็กซ์เจเนเรชันไฟต์เตอร์โปรแกรมเซตทูรายวอลสติลเจ็ดข้ามเอเชียโซวายเดอร์เอฟหนึ่งไม่อาจกลับคืนสู่บริการอีกอีเมดในท้องฟ้าเป็นการระลึกถึงญี่ปุ่นเก่าแก่และเตือนทูรายวอลที่โอเพนฟอร์มอาจถูกจินตนาการใหม่ในทางที่ไม่คาดคิดเพื่อเรียกอีส์ขึ้นนี้สูตรเด็ดของจัสสลบสามสิบเก้าคริเปนและเอฟหนึ่งบินเพื่อเก็บอีส์มอดาโนสเตอร์จิอา It's a strategic message, a symbol of alliance, and a nod to history at a time when the future of a d o m i n a n t is being redefined. At Thai BattleTech, we believe this r e v e l l is part of a larger story—one that connects technology, strategy, and geopolitics in w a y the casual viewer might miss. Stay t u n because as always. will continue to track these development and bring you the hidden meaning behind military power. Thanks for watching and don't forget to subscribe to Thai Battletech Tech for more deep dive analysis into the world of defense and aviation.